แต่งให้อายุมีอยู่ได้ ท่านหยุดเสีย หรือมีการตั้งพระฤทัยว่าหยุด การปรุงแต่งเสียซึ่งอายุหลังจากนี้สามเดือนก็จักปรินิพพาน นี่คำว่าอายุสังขาร หมายความอย่างนี้ ถ้าเราหยุดได้ อายุก็จะสิ้นสุดลง ทีนี้คำว่าสังขารมัน คืออะไรบ้างก็ลองคิดดู ยกเว้นพระนิพพานสักอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่สังขาร มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีอยู่ภายในตัวเราก็ดีอยู่ภายนอกตัวเราก็ดีสิ่งที่เป็นเหตุก็ดีสิ่งที่เป็นผลก็ดี สิ่งที่เป็นกรรมก็ดีเป็นผลกรรมก็ดี จะ ไม่ยกเว้นอะไรเลยก็ล้วนแต่เรียกว่าสังขาร ที่นี่การ กล่าวไว้ในที่ต่างๆนั่นทำให้เข้าใจ คลาดเคลื่อนได้ เช่นคำว่าเช่นคำในปฏิจจสมุปบาทมีถึง สิบเอ็ด สิบสองคำ มีคำว่าสังขารรวมอยู่ด้วยคำหนึ่ง คือคู่แรกว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปเป็นถึงสิบสองอาการ แต่มีคำว่าสังขารอยู่คำเดียวในสิบสองอาการนั้น แต่โดยที่แท้แล้วทั้งสิบสองอาการนั้นก็เป็นสังขาร ปฏิจจสมุปบาททั้งสิบสองอาการนั้นก็เป็นสังขารคือสิ่งปรุงและถูกปรุง สิ่งซึ่งเป็นผู้ปรุงและสิ่งที่ถูกปรุงทั้งสิบสองอาการเป็นอย่างนั้น อวิชชาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดี นามรูปก็ดีอายตนะก็ดีผัสสะก็ดีเวทนาก็ดี ตัณหาก็ดีอุปาทานก็ดีภพก็ดีชาติก็ดีความทุกข์ทั้งปวงก็ดีหมดนี้เป็นสังขาร ทุกอย่างเลย แต่มีการเอ่ยถึงคำว่าสังขารเพียงคำเดียวคือคำที่สอง คนที่เรียนไม่ดี หรือว่าไม่รู้ ก็จะคิดไปว่าสังขารมีแต่อย่างเดียวคือ ข้อที่สอง ที่จริงทั้งหมดนั่นเรียกว่าสังขาร แต่ท่านไปใช้คำว่าสังขารแก่ อาการที่สอง คืออำนาจการปรุงแต่ง อวิชชาทำให้เกิดอำนาจการปรุงแต่ง คือสังขาร สังขารอำนาจการปรุงแต่งก็ทำให้วิญญาณทำหน้าที่เป็นจิตจิตก็ ปรุงแต่งให้นามรูปเกิดนามรูปเกิดอายตนะเกิดผัสสะเกิดเวทนาไปตามลำดับ นี่คือขอเตือนให้ทราบว่า มีคำว่าสังขารเพียงคำเดียว เรียกชื่อว่าสังขารเพียงคำเดียวในหมู่สังขารตั้งสิบสองชนิด ที่นี้จะมาดูที่เบญจขันธ์ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีสังขารอยู่คำเดียวคือคำที่สี่ แต่ว่าทั้งห้าทั้งขันธ์นะทั้งห้าขันธ์ขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นสังขารทั้งนั้น รูปก็เป็นสังขารคือการถูกปรุงแต่ง คือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งเวทนาคือสังขาร ถูกปรุงแต่งสัญญาเป็นสังขารถูกปรุงแต่งสังขารคือตัวสังขารเป็นความคิดคิดปรุงแต่ง วิญญาณก็เป็นตัวสังขารเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่ง เนี่ยขอให้เข้าใจว่า ทั้งห้าขันธ์นั่นแหละเป็นสังขาร แต่มีคำคำเดียวเรียกชื่อว่าสังขารเป็นคำที่สี่อยู่ในขันธ์ห้า อย่างนี้ก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้แล้วว่าสังขารมีอยู่อย่างเดียวในขันธ์ทั้งห้าโดยไม่ได้เฉลียวว่าทั้งห้านั่นมันก็เป็นสังขารเสมอกันหมด คำกล่าวในในภาษาบาลีมีความยุ่งยากอย่างนี้ ถ้าศึกษาไม่ดีก็ชะงนหรืองงหรือเข้าใจไม่ได้หรือเข้าใจผิดเอาทีเดียว ทีนี้ก็จะมาดู ให้ละเอียดลงไป ถึงคำว่าสังขารสังขาร โดยพยัญชนะโดยคำพูดในภาษาบาลี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งพุทธกาล คำว่าสังขารนั่นเป็นภาษาบาลี ถ้าแปลภาษาไทยเราอย่างถูกต้องที่สุดแล้วก็ต้องแปลว่าปรุง สังขารคืออะไร สังขารคือสิ่งที่ปรุงสิ่งที่ถูกปรุง การปรุง อำนาจแห่งการปรุง สิ่งกระตุ้นให้เกิดการปรุง เหล่านี้มันเป็นการปรุง คำว่าปรุงคือทำอย่างไร นี่เอาภาษาชาวบ้านธรรมดาก็ได้ปรุงคือเอาของหลายๆอย่าง มารวมกันเข้าให้เกิดของใหม่ขึ้นมา เช่นปรุงอาหารเป็นต้นในครัวปรุงอาหารจะเป็นแกง สักอย่างหนึ่งมันก็มีหลายอย่างมารวมกันเข้าโดยวิธีปรุง แล้วเกิดเป็นแกงขึ้นมา คำว่าปรุงนั่นแหละ คือสังขาร คำว่าสังขารนั่นคือปรุง จะเล็งถึงการปรุงก็ได้สิ่งที่ถูกปรุงก็ได้สิ่งที่ปรุงสิ่งอื่นก็ได้ มันทำหน้าที่พร้อมๆกันไป ยกตัวอย่างในร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราคนคนหนึ่งเนี่ยดูให้ดี มีสังขารคือการปรุง ในร่างกายนี่มีการปรุงกันอยู่เรื่อยนั่นปรุงนั่นนี่ปรุงนี่ จนเกิดเป็น อะไรต่างๆขึ้นในในในร่างกายหลายสิบระบบเรียกว่ามีการปรุง ทีนี้บางอย่างมันทำหน้าที่ปรุงสิ่งอื่นมันก็มีอยู่ เช่นว่าตับไตมันจะปรุงอะไรออกมามันก็เป็นผู้ปรุง แล้วมันปรุงปรุงอะไรออกมา ปรุงเป็นน้ำดีปรุงเป็นน้ำเหลืองน้ำ น้องออกมามันก็คือสิ่งที่ถูกปรุง มีอำนาจกระตุ้นให้เกิดการปรุง มีการปรุงมีวิธีปรุงมีสิ่งที่ถูกปรุงมีสิ่งที่ปรุงสิ่งอื่น ในร่างกายเรานี่เต็มไปด้วยสิ่งที่ เรียกโดยภาษาบาลีว่าสังขารยุบยิบไปหมด ไม่รู้กี่สิบเรื่องกี่ร้อยเรื่อง นั่นนะเรียกว่าปรุง ทีนี้ถ้าเราดูข้างนอก ในสากลโลกเนี่ย มันก็มีแต่การปรุงอยู่เรื่อย แสงแดดปรุงอะไร น้ำปรุงอะไรธาตุดินน้ำไฟลมปรุงอะไร แล้วไม่ใช่ปรุงแล้วหยุดมันปรุงต่อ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 กันไป ในลักษณะที่ว่า เป็นเหตุปัจจัยแห่งกันและกัน มี เมฆฝน มันก็ต้องทำให้เกิดมีฝนตกลงมา ฝนตกลงมาก็ทำให้แผ่นดินมันเปียกชื้น หรือว่ามันจะทำให้ถนนลื่น ทำให้แผ่นดินเปียกเปียกชื้นมันก็เกิดสัตว์เกิด พืชพันธุ์เกิดอะไรต่างๆกระทั่งว่าเป็นที่อยู่อาศัยแห่งปลา แล้วก็มีอะไรต่างๆในน้ำ หรือว่าทางหนึ่งมันทำให้ถนนลื่น คนมันล้มลงศีรษะแตก แล้วมันต้องไปหาหมอหมอก็ต้องทำงานการทำงานของหมอก็ยุ่งกันไปหมด นี่เรียกว่ามันปรุงทยอยกันเป็น ลำดับลำดับเรียกว่าปรุงก็แล้วกัน ดูให้ดีจะพบว่า มันเป็นหน้าที่ มันทำหน้าที่ปรุงแล้วมันยังถูกปรุงด้วย ให้มันปรุงให้เกิดขึ้นมามันถูกปรุงให้เกิดขึ้นมาแล้วมันยังจะปรุงสิ่งอื่นต่อไปอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เช่นปรุงให้เกิดเป็นต้นไม้ขึ้นมา